สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ขอพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีมีน ในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566 ได้ไพ่นี้ครับ King of Wands King of Wands เนี่ย เป็นไพ่ที่ทำนาย5 เดือนก่อนถึงเดือนพฤศจิกายนไพ่ใบที่2พฤศจิกายนไพ่ใบที่3ถัดจากเดือนพฤศจิกายนไป นะครับผม3ใบเราจะทำนายรวดเดียวในการที่จะทำนายพื้นดวงรวมไปด้วยเลยนะครับผมเพื่อให้การเสียเวลาเริ่มทำนายเลย King of Wands นี่เป็นกษัตริย์ถือไม้เท้า เป็นกษัตริย์ถือไม้เท้ากษัตริย์ถือไม้เท้าหมายถึงกษัตริย์ผู้ทรงภูมิความรู้กษัตริย์ผู้มีปัญญาเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ เฉลียวฉลาดให้กับ ก็คือเป็นคนที่มีอำนาจ ในการที่จะสั่งคน แล้วก็ความจริงสั่งคนไม่เกี่ยวนะแต่ผมจะบอกว่าเป็นคนที่มีอำนาจมากในการที่กุมการเงิน แล้วก็มีความคิดที่ ค่อนข้างที่เป็นอิสระ แล้วก็มีความคิดที่เฉลียวฉลาดมีความคิดที่ เขาเรียกว่ามีไหวพริบ จึงบอกว่าผมแปลเลยก็ได้ว่าราศีมีนจริงๆแล้วเป็นคนมีไหวพริบ แล้วก็เป็นคนที่เราเรียกว่าเราอย่าเรียกว่าไหวพริบดีกว่าเราเรียกว่าเป็นคนมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีความเป็น creator เป็นคนมีความคิดเป็นครีเอทีฟรู้จักจินตนาการรู้จักพลิกแพลงรู้จักเอานู่นมาจับชนนู่นชนนี่ชนนี่ทำอะไรไว้แบบ รู้จักประดิษฐ์ เขาเรียกว่าอะไรนะรู้จักประดิษฐ์ประดอยอ่ะ อย่างเช่นว่า ตรงเนี้ยมันไม่สวยงามก็เอาตรงนี้มาใส่ตรงนี้ได้ตรงนี้มันไม่น่าจะเข้าทีก็รู้จักเอาตรงนี้เลื่อนมาใส่ได้เพราะว่ากิ้งก่าเป็นสัญลักษณ์ของความครีเอทีฟเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟความคิดสร้างสรรค์จินตนาการ นั่นเองนะครับผมสำหรับราศีมีน ธาตุไฟก็ได้ธาตุน้ำก็ได้นะแต่จะบอกว่ามันคือสิ่งที่ไม่นิ่ง มันคือสิ่งที่ไหลไปเรื่อยๆมันคือสิ่งที่ เป็นพลังงานมันคือสิ่งที่หมุนหมุนเหมือนกับเป็นธาตุที่หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา ความไม่นิ่งความกระตือรือร้นพลังความรู้พลังความ อะไรแบบพวกนี้ จึงบอกว่าราศีมีนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ราศีมีนเนี่ยความจริงไพ่อ่ะมันไม่ตายตัวอะไรที่มันใกล้เคียงมันก็ใช่หมด จึงบอกว่าราศีมีนจริงๆก็เป็นคนที่ถ้าเราพูดตรงๆแล้วเป็นคนที่มีความคิด creative creator อะไรบางอย่างที่ดูเหมือนว่าจะ เอาเป็นเงินได้ก็เอามาเป็นเงินได้หมดอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนมีโอกาสมีลู่ทางก็จับได้หมด ถ้าเขาราศีมีนคนนั้น ฉลาดพอ จึงบอกว่าอาชีพจริงๆแล้ว ความจริงเดี๋ยวขอย้อนกลับไปก่อนว่าราศีมีนจริงๆแล้วอ่ะ เป็นคนน่ารัก ถ้าเป็นผู้หญิงนะผู้ชายก็เป็นคนที่มีเสน่ห์พอสมควรทีเดียว มักจะได้ดวงนารีอุปถัมภ์และมีโชคลาภเรื่องความรักบ่อยๆจึงบอกว่าราศีมีนจริงๆแล้ว เป็นคนที่น่าในบรรดา12ราศีนี้ราศีที่น่าคบหาที่สุด และมีความ อ่อนโอนมีความที่จะรู้จักเอาตัวรอดมากที่สุด ก็คือราศีมีน น่ารักคุยสนุก คือราศีมีนจึงบอกว่าราศีมีนเวลาที่ผู้ชายไปหาผู้หญิงเนี่ย มักจะได้ผู้หญิงเนี่ยคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือค้ำจุนอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าดวงนารีประถัมภ์ถ้าผู้ชายนะถ้าผู้หญิงล่ะ ผู้หญิงจะบอกว่า ดีไม่ดีมีสิเป็นดาราดังไปเลยมีเป็นสิเป็นศิลปินคนที่มี เขาเรียกว่าเสน่ห์แบบ จะหาตัวจับยากอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์ เคยพูดไปแล้วว่าก็เกิดราศีมีน คนพวกนี้ก็คือถ้าเด่นดังก็เด่นเลยจึงบอกว่าอาชีพที่เหมาะสมกับราศีมีนก็คือไอดอลยูทูบเบอร์ TikToker อะไรประมาณพวกนี้หรือบางทีก็เป็นดาวแบบดาวจรัสแสงดาวอะไรพวกนี้ พวกคนที่แบบว่าโด่งดังสุดๆในพวกสายบันเทิงสายมู ก็เป็นพวกตัวแม่ตัวพ่อ แบบว่าที่แบบว่าเป็นตัวโปรโมทตัวโฆษณาตัวชูโรง หรือบางทีก็เป็นพวกแบบว่า เป็นดาวแบบอะไรพวกนั้นอะ หรือบางทีก็เป็นคนที่ เป็นแสงสว่างให้กับ ผู้คนเช่นเป็นโค้ชนี่จะเป็นโค้ชที่เก่งมาก บางทีไม่ต้องพูดอะไรบางอย่างไม่ต้องพูดอะไรสักคำเลยแต่คนก็มาติดได้ ถ้าเป็นพระก็เหมาะ ทำไมพระถึงเหมาะเพราะพระเนี่ย พูดตรงๆพระดีที่อะไร อันนี้ผมไม่อยากพูดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการลบหลู่จะบอกว่าพระเนี่ยดีที่ปาก ผมพูดไปแล้วนะจะบอกว่าถ้าพระพูดเก่ง เทศเก่ง เยี่ยม ผมพูดแค่นี้พระพูดเก่งมัดใจคนเก่งเนี่ย คนมาเติม จึงบอกว่าอยู่ในเสน่ห์อยู่ที่ปาก และอย่างหนึ่งคือคุณอย่าบอกว่าคนที่เป็นแสงสว่างเนี่ย ต้องไร้เสน่ห์ต้องพูดจาห้วนๆไม่ใช่พวกนี้อยู่ที่ปากอยู่ที่หน้าตารูปกายรูปอะไรต่างๆความดึงดูดมันต้องมีตรงนี้ด้วยแต่ถ้าคุณมีตรงนี้คุณต้องเอาสิ่งนี้ไปใช้ในก่อเกิดประโยชน์ก่อเกิดธรรมะก่อเกิดความดี ให้กลายเป็นตัวอย่างที่ดี เนี่ยแหละผมจะบอกแบบนี้จึงบอกว่าไพ่ใบนี้จริงๆแล้วเนี่ย ความจริงมันมีความหมายซ่อนอยู่ก็คือว่า ไอเดียความจินตนาการไอเดียสิ่งที่ เขาเรียกว่าจินตนาการอะไรอย่างนี้ดีกว่าเป็นคนจินตนาการเก่งอะไรก็เอามาประยุกต์เป็นเงินเป็นทองได้หมดนี่คือความหมายของใบนี้นะนี่คือพื้นดวงของแล้วนอกนั้นผมก็จะบอกพื้นดวงราศีมีน ราศีมีนจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่ผมพูดมาว่า ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นคนที่ รู้จัก ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์หรือเปล่าล่ะ เสน่ห์ที่เขามีอ่ะใช้ให้เป็นประโยชน์หรือเปล่าถ้าราศีมีนรู้จักใช้เสน่ห์ที่เขามีให้เป็นประโยชน์ รวยกันรวย และบางทีราศีมีนถ้าเป็นผู้หญิง บางทีคุณอาจจะได้ ผู้ชาย ที่มีอำนาจเงินที่มีอำนาจทั้งหลายแหล่เนี่ยเข้ามาช่วย entertain เข้ามาช่วยจัดการอะไรเรื่องต่างๆโดยแค่ดีดนิ้วสะกิดนิ้วแค่เนี้ย ยิ้มอย่างเดียว เข้ามาเลยผู้ชาย มาช่วยบางทีไม่ต้องเป็นสามีไม่ต้องเป็นอะไรด้วยนะแต่เขามาอุ้มชูคุณเลย เนี่ยแหละคือสิ่งที่บอกเพียงแต่บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมันเป็นเรื่องที่อะไร อย่าไปคิด ผมใช้คำนี้ถ้าคุณใช้เป็นนะ ใช้เสน่ห์ของคุณเป็นวันนี้แค่ข้อคิดข้อเนี้ย ก็มหาศาลแล้วสำหรับราศีมีน แล้ววันนี้ผมจะมาบอกด้วยว่าราหูย้ายราศีมีนนี่มัน ทำยังไง เนี่ยไพ่วันนี้ผมพูดเรื่องเท่านี้พอวันนี้ของดีไม่พูดหมด จึงบอกว่า เนี่ย ไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าหมายถึง5เดือนก่อนมันหมายถึงอะไร สำหรับราศีมีนก่อนที่จะถึงเดือนพฤศจิกายน จึงบอกว่าไพ่ใบนี้ จริงๆแล้วจะมีผู้ชายแบบนี้เข้ามาหาราศีมีน ในช่วงเดือนก่อนพฤศจิกายนอาจจะ4เดือน3เดือน2เดือน1เดือนผู้ชายแบบนี้เป็นผู้ชายที่มีฐานะร่ำรวยมหาศาล แล้วก็มักจะเจ้าเล่ห์นิดๆชอบใช้ประโยชน์กับราศีมีน ผมจะบอกว่าผู้ชายที่เข้ามาหาราศีมีนอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้เพราะไพ่ไม่มีเพศ จึงบอกว่าเข้ามาหาราศีมีนเนี่ยถามว่าหวังผลอะไรไหมมีหวังผลนิดๆผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีทางเข้ามาแบบไม่หวังผลอะไรเลยแบบใจฉันบริสุทธิ์ใจฉันหลั่นล้าใจฉันแบบว่าบริสุทธิ์มากมายเลยมันไม่ใช่ มีผลประโยชน์ครับผมว่ามีผลประโยชน์ในเชิงการค้าในเชิงธุรกิจว่าเขาต้องได้อะไรไปมาก หรือไม่ก็น้อยหรืออาจจะไม่ได้อะไรนี่มันเป็นไปไม่ได้เช่นสมมติว่าเขาหวังอะไรจากราศีมีนล่ะ ผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณลองคิดตามดีๆคุณน่าจะรู้นะ คนที่เกิดราศีมีนคนที่ไม่ใช่ราศีมีนแล้วมาดูคลิปนี้ผมจะบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับราศีมีนมั่งแต่จะบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่เข้ามาหาราศีมีน ทำให้ราศีมีนเปลี่ยนชีวิตได้ด้วย คืออะไรเพราะว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเข้ามาในฐานะ ผู้ร่วมลงทุนสปอนเซอร์ผู้สนับสนุน ใครล่ะอะไรทำให้ราศีมีนรุ่งเรืองหรือบางทีก็เข้ามาพร้อมจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตกับราศีมีน ผมพูดไปแล้วนะ แต่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปถามว่ามีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องเงินเนี่ยไม่ดีเหรอ จึงบอกว่าหรือบางคนอาจจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตก็ใช่หรือบางคนไม่ใช่เป็นหุ้นส่วนชีวิตไม่ได้เป็นผู้อุปถัมภ์การเงินแต่ว่าเป็นหุ้นส่วนกับคุณก็เป็นไปได้ นะครับผม ไพ่ใบนี้3ไม้เท้าความเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าทางเลือกและโอกาสสำหรับราศีมีนในช่วงเดือนพฤศจิกายน ผมจะบอกว่าราหูมาครับราหูย้ายผมจะบอกว่าราหูมันย้ายยังไง ราศีมีนที่มีข่าวราหูย้าย มันย้ายไปตั้งแต่เดือนตุลาคม วันที่ 17-18 ประมาณนั้นนะ จะบอกว่าราหูมันย้ายจากเมษไปมีน จึงบอกว่าราศีมีนจึงมีราหูย้ายเข้ามา จะบอกว่าดีไหมจะบอกว่า จริงๆแล้วราศีมีนจะมีการเปลี่ยนแปลง ให้ผมยกตัวอย่างนะจะบอกว่าคนที่ได้รับอิทธิพลเต็มๆคือผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านบันเทิงนักร้อง อย่างลิซ่า อันนี้ผมไม่พูดมากนะแต่ผมเปรียบเทียบให้ฟังคร่าวๆ เนี่ยจึงบอกว่าไพ่สามไม้เท้าเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือการเปลี่ยนแปลงจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สำหรับราศีมีน โอกาสดูทางข้างหน้าก็คือความก้าวหน้าอนาคตจึงบอกว่า มี คุณลองไปดูลิซ่าดิ มีการเปลี่ยนแปลงอนาคต ครั้งใหญ่เลยที่ผ่านมาเนี่ย มีอะไรล่ะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ย้ายอะไรล่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไหมล่ะ แต่ว่าถ้าราศีมีนมีการเปลี่ยนแปลงความจริงลิซ่าเนี่ยถามว่าทำนายดีไหมดีครับเพราะราศีมีนถ้าราหูย้ายมาครั้งนี้ถ้าไม่ดีคืออะไร คือคนป่วย แล้วใกล้ตาย หรือบางทีคนที่ มีสภาวะหนักจริงๆที่แบบไม่มีทางไปไหนได้แล้วอ่ะ นั่นคือไม่ดี แต่มีวิธีแก้คือทำบุญให้หนักเปลี่ยนแปลงย้ายที่นอนนั่นคือแก้ได้ในระดับหนึ่ง อันนี้ผมบอกทางแก้นะ จึงบอกว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับด้านบันเทิงแล้วคุณมีโอกาสเตรียมตัวไปต่างประเทศมีโอกาสย้ายไปไหนมาไหนหรือบางทีจะย้ายงาน นั่นคือดีสำหรับราศีมีนก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเพราะราศีมีนดาวราหูเข้าต้องทำอะไรเกี่ยวกับพวกเนี้ยในด้านของราศีมีนนี่คือบอกทางแก้แล้วนะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวไพ่ใบที่3ยิ่งพีคจะบอกว่าไพ่ใบเนี้ยเห็นไหมมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วมองไปยังทะเลข้างหน้าก็คือให้โชคกับราศีมีนราหูครั้งนี้นะแต่ในทางโชคร้ายก็บอกไปแล้วว่าได้แก่คนพวกไหนได้แก่คนที่ไม่มีทางไปไหนแล้วคนที่กำลังจะ มีทุกข์มีภัยแล้วไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงไปไหนเลย อย่าลืมนะอันนี้ย้อนกลับไปดาวยุค9ที่ว่าผมเคยลงคลิปไป ว่าดาวยุค9ก็คือต่อไปเป็นยุคสมัยใหม่ถ้าปีหน้าปุ๊บยุคสมัยใหม่มาทันทีความเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีความก้าวหน้าดาวอะไรต่างๆและดาวราหูเข้ามาด้วยคือเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีนานาอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเข้ามาในสู่ดวงของโลกดวงของอะไรต่างๆนะครับผม คือต้องปรับตัวให้ทันมีการเปลี่ยนแปลงบางคนนะ อย่างน้อยก็ขอให้เปลี่ยนแปลง ได้เดินทางไปต่างประเทศสักครั้งก็ยังดี เปลี่ยนแปลงหัวนอนเปลี่ยนแปลงอะไรหน่อยๆก็ยังดี แต่ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงหัวนอนแล้วอย่างน้อยดูฮวงจุ้ยสักหน่อยก็ดีนะ ไพ่ใบสุดท้าย Devil คือขยับขยายอะไรหน่อยอ่ะ จึงบอกว่าขยับขยายที่ทำงานขยับอะไรก็ได้ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับราศีมีน ต่อไป The Devil จึงบอกว่ามันต้องเกี่ยวกับราหูแน่นอน Devil คือราหู ราหูคืออะไร อันนี้คงไม่ต้องพูด จึงบอกว่าราหูเนี่ยย้ายเข้ามาหาราศีมีนแล้ว จึงบอกว่า อนาคตที่ถัดจากเดือนพฤศจิกายนไปเนี่ย ใครที่ทำงานด้านบันเทิง ด้านสีเทา แต่ผมไม่สนับสนุนสีเทานะ แต่ใครที่ทำงานด้านบันเทิงสีเทามันจะรุ่ง อีกอย่างหนึ่งคือจะบอกว่า ไหว้ราหู นะครับผม เพราะไพ่นี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีพลังงาน ถ้าผมพูดถึงคือราหูมันเป็นพลังงานที่ ไพ่ใบนี้มันเกี่ยวความลี้ลับ มันเกี่ยวขึ้น แต่ว่าจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ มีคนติดคุณ มีเรื่องเกี่ยวกับมีกระแส ที่ไม่ดีนะ ใช้คำนี้ เรื่องเกี่ยวข้องกับมีกระแสมีคนที่ เพราะราหูเนี่ยเราทายว่า มันจะมี สิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ลับลมคมใน รายได้ที่เปิดเผยไม่ได้ รายได้ที่ ไม่เด่นชัด อะไรเข้ามากับราศีมีนด้วย แต่ผมจะบอกว่าไพ่ The Devil เนี่ย มันแปลว่าการซักฟอก การอะไรที่แปลกๆ อะไรที่มันสีเทา มันจะเข้ามาหาราศีมีนในช่วงหลังเดือนพฤศจิกายน ผมไม่กล้าทำนาย แต่ว่าก็ให้ระวังหน่อยนึงสำหรับคนเกิดราศีมีน แต่ว่าก็พยายามทำบุญสร้างทานไว้หน่อย แต่ว่าสำหรับราศีมีนเนี่ย จะบอกว่าถ้ามันขึ้นราหูเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าไหว้ราหู นะครับผมไหว้ราหูพยายามทำอะไรต่างๆพวกเนี้ยที่ว่ามันเป็นสายมูแล้วทำให้จิตใจเราสบายก็ทำไปเถอะ นะครับผมเพราะว่าราหูมันขึ้นมา จึงบอกว่าถ้าใครทำงานด้านบันเทิงดี แต่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ผมบอกนะครับผมจบไปแล้ว ไพ่ราหูมันคือเกี่ยวข้องกับด้านราคะบันเทิง และราศีมีนจริงๆแล้วเรื่องเกี่ยวกับการเขียนนิยาย เรื่องเกี่ยวข้องกับการครีเอทีฟมันเกี่ยวกับด้านบันเทิงล้วนๆ ถามว่ามีคนอันนี้ผมก็ ได้ยินมาเหมือนกัน ว่ามีคนเคยพูดกับผม ว่าราศีมีนดีหรือเปล่าในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเห็นมีคนนู้นบอกว่าไม่ดีคนนั้นบอกว่าไม่ดี ผมจะบอกตรงๆว่า จริงๆแล้วไม่เชิงไม่ดี มันกลับดีด้วยสำหรับราศีมีนบางคน ถ้าบางคนที่ เหมือนกับว่าเป็นคนที่ทำบุญทำทานชีวิตดีตลอดแบบว่าคล้ายๆเหมือนกับว่า ไม่ค่อยขยับไปไหนไม่เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยเนี่ยคือไม่ดี แต่ถามว่าทำบุญทำทานไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเน้นย้ำก็คือ ต้องเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย เปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ แก้เคล็ดอะ ประมาณนี้ผมพูดเท่านี้พอ ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือจะเป็น Line OA ทาระ2ไอ้ Line OA ที่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเป็นช่องทางสำรองไลน์ tharush256 ช่องทางหลักใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมนะครับผมก็ไลน์ดี tharush256 หรือจะเป็น Line OA ช่องทางสำรองนะครับผม ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ให้เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่เป็นโค้ชที่จริงจังให้กับปัญหาของคุณไปโค้ชนะครับผม โค้ชนี่ก็คือมีใบรับรองมีใบ cert ใบจบมาจากสถาบันที่โค้ชมานะครับผมเป็นโค้ชที่มีใบรับรองแล้วก็ใบดูลายมือใบ ประกาศดู ใบจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ก็มี2ใบนะครับผมลายมือพี่ซีใบรับรองเป็นหมอดูถูกกฎหมายนะครับผมก็มีเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับก็ คือว่าอันนี้ความจริงถ้าใครที่ต้องการให้ผม อัดเสียงส่งไปพิมพ์ส่งไปก็ได้นะก็ผมก็อัดเสียงส่งไปพิมพ์ส่งไป ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากดูแบบโทรไลน์ไปนะครับผม ก็แต่คุณเสียสิทธิ์จะเอาไงอะเสียสิทธิ์ในการมาดูโทรไลน์กับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคุณปรึกษาผมได้เต็มที่เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชเต็มที่ให้กับคุณไปแบบมีอะไรก็ถามตรงๆได้เลยแบบโทรไลน์นะครับผมก็เต็มที่ผมยินดีนะครับผมแบบเป็นโค้ชส่วนตัวนะครับผม มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบ แบบ VIP นะครับผมหรือธรรมดาลายมือพี่ซีจะวันชั่วโมงครึ่ง VIP นะครับผมเต็มที่ที่สำนักงานเต็มที่กันไปเลยนะครับผม ก็ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานนะครับผม คือผมจะบอกว่า โค้ชเนี่ยถ้าเป็นแอนโทนีโรบินโค้ชระดับ ประเทศโค้ชระดับโลกนะครับผมเขาคิดอยู่ครั้งละล้าน ที่ต่างประเทศนะครับผมก็โค้ชระดับโลกส่วนที่ประเทศไทยมีแสนมีหมื่นตาม range ที่เขาคิดกันแต่โค้ชราคาที่ทำเต็มที่แน่นอนนะครับผม ก็ยังไงราคาคุณรับไหวแล้วแต่นะครับผมว่าจะดูผมหรือเปล่า แล้วส่วนโค้ชผมโค้ชมาหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยไม่ว่าจะมาจาก ฮ่องกงมาจาก สิงคโปร์มาจากไต้หวันมาจาก อินโดนีเซียมาหลายคนมากนะครับผมมาจากหลากหลายประเทศอเมริกาอะไรอย่างนี้ก็มา คือมาดูกับผมชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในทางที่ดีขึ้นนะครับผม หลายคนมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายเท่ามากแล้วแล้วก็ส่วนบางคนก็ ฐานะธรรมดาในเมืองไทยก็มีเหมือนกัน ก็เขาเก็บเงินมาดูกับผม ก็เขาต้องการชีวิตที่ดีขึ้นผม train ให้เขาไปชีวิตเขาพัฒนาในทางที่ดีขึ้นหลายเท่ามากให้ feedback ผมมากมายว่าจะเป็นของต่างประเทศของเมืองไทยเอง หรือยังไง ชีวิตมาดูกับผมต้องดีขึ้นหลายเท่า หรือยังก็เป็นแปลงในทางที่ดีขึ้น ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด subscribe และกดแชร์ไปเยอะๆนะครับผมแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่ดีๆฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ